สนับสนุนโดย เบเนพลัส บาย เบเนฟิต โปรตีน โปรตีนดีๆจากพืช ผสมไฟเบอร์คูณ 2 ประธานพรรคไทยภักดีนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ระบุว่าถึงนพดลปัทมะ ผมเอาคำพูดของนพดลปัทมะที่ชี้แจงพันธมิตรเรื่อง MOU44 มาเฉพาะเรื่องสำคัญเพื่อไม่ให้ประชาชนสับสน เขาอ้างว่ารัฐบาลกรมสนธิสัญญาและกฎหมายยืนยันชัดเจนว่า MOU44 ไม่ได้เป็นการยอมรับเส้นไหล่ทวีปของกัมพูชา ขีดเส้นใต้500เส้นเราไม่ยอมรับเส้นไหล่ทวีปของกัมพูชาเพราะไม่ได้ลากตามกฎหมายระหว่างประเทศ สังเกตนะครับนายนพดลก็จะวนเวียนซ้ำซากอยู่แค่นี้ว่าไม่ยอมรับเส้นนี้ของเขมร ปัญหาที่น่าห่วงใยคือการที่ MOU44 ไปรับรู้การมีอยู่ของเส้นแบ่งเขตทางทะเลของเขมรที่ลากมาที่เกาะกูดและฝ่ายไทยเราไม่ปฏิเสธที่สำคัญมีการลงบันทึกเป็นหลักฐานเป็นแผนที่แนบท้ายใน MOU44 อันนี้ต่างหากที่จะเป็นปัญหา ถ้าคุณนพดลแน่จริงคุณต้องประกาศว่าถือว่าไทยเราไม่รับรู้เส้นแบ่งเขตทางทะเลที่เขมรลากมาที่เกาะกูดและต้องปฏิเสธด้วยว่าเส้นของเขมรเส้นนี้ถือว่าไม่มีอยู่จริงมีแต่เส้นมัธยะที่ไทยลากในปี 2516 ไม่ใช่ประกาศว่าไม่ยอมรับเส้นนี้ของเขมรเพราะไม่มีความหมายใดๆ ส่วนที่คุณนพดลชอบอ้างกรมสนธิสัญญากระทรวงการต่างประเทศหรือหน่วยราชการอื่นๆว่าจะเชื่อใครปัญหาคือหน่วยงานรัฐพวกนี้ถูกกำกับดูแลโดยใครถ้าพวกขายชาติกำกับดูแลก็ไม่น่าเชื่อถือ สิ่งที่ผมแปลกใจทำไมเรื่อง MOU44 รัฐบาลชุดนี้ทำตัวเหมือนจงอางหวงไข่ไม่สนใจที่จะรับฟังแค่เปิดเวทีสาธารณะพวกคุณก็ยังกลัวอย่าลืมว่าเรื่องนี้มีดินแดนประเทศเป็นสิ่งเดิมพันและประเทศเป็นของทุกคนหรือพวกคุณมีผลประโยชน์บางอย่างที่พวกคุณจะได้พวกคุณถึงดึงดันท่าเดียวก่อนหน้านี้สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยนายนพดลปัทมะ แถลงถึงกรณีที่นายสนธิลิ้มทองกุลอดีตแกนนำกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยทวงคำตอบการเรียกร้องให้รัฐบาลยกเลิก MOU44 ว่ารัฐบาลและพรรคเพื่อไทยไม่ได้กังวลแต่อย่าใช้วาทกรรมสร้างความเกลียดชังใช้ความเท็จสร้างกระแสปลุกความเกลียดชังในชาติรัฐบาลไม่ได้กังวลถ้าลงถนนอาจจะรถติดนิดหน่อยข้อห่วงใยที่ยื่นมาให้รัฐบาล6ข้อนั้นชี้แจงได้ทุกข้อรัฐบาลได้ดำเนินการเรื่องเจรจาอ้างสิทธิทับซ้อนบนไหล่ทวีปต่อเนื่องจากรัฐบาลนายพิสิทธิ์เวชชาชีวะรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่ต่างก็ใช้ MOU44 นายกสิทธิ์พิรมอดีตรัฐมนตรีต่างประเทศรัฐบาลนายพิสิทธิ์ก็ยืนยันชัดเจน MOU44 ไม่มีปัญหาทำให้ไทยเสียดินแดน ในแง่เนื้อหา MOU44 ไม่มีอะไรน่ารังเกียจกรมสนธิสัญญาและกฎหมายยืนยันชัดเจน MOU44 ไม่ใช่การยอมรับเส้นไหล่ทวีปของกัมพูชาจะเชื่อใครระหว่างกลุ่มพันธมิตรหรือหน่วยงานรัฐทั้งกรมสนธิสัญญาและกฎหมายกรมเอเชียตะวันออกที่ยืนยัน MOU44 ไม่ทำให้ไทยเสียสิทธิ์ด้านเขตแดนเพราะเป็นเพียงกรอบการเจรจาคุยกันจะคุยกันรู้เรื่องหรือไม่เป็นอีกเรื่องฝ่ายที่คัดค้าน MOU44 พยายามเปิดประเด็นใหม่ไปเรื่อยเชื่อมั่นว่าจะไม่ซ้ำรอยกรณีปราสาทพระวิหารในอดีต MOU44 ไม่ได้ทำให้กัมพูชามีสิทธิพิเศษเหนือไทย นายนพดลบอกว่าย้ำว่าไม่มีรัฐบาลไทยชุดใดไปยอมรับเส้นไหล่ทวีปของกัมพูชาเราเห็นตรงกับฝ่ายคัดค้านว่าไม่เห็นด้วยกับเส้นไหล่ทวีปของกัมพูชาให้ขีดเส้นใต้500เส้นเราก็ไม่ยอมรับเส้นไหล่ทวีปของกัมพูชาเพราะไม่ได้ลากตามกฎหมายระหว่างประเทศหากถามว่าเรื่องนี้จะงุบงิบแอบทำได้หรือไม่นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีจะยกหูโทรศัพท์หาสมเด็จฮุนเซนหรือนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีโทรหานายฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาว่าตกลงเอาอย่างนี้ได้หรือไม่ยืนยันว่าทำไม่ได้ MOU44 จะต้องเจรจาโดยคณะกรรมการร่วมทางเทคนิคไทยกัมพูชาเท่านั้นประกอบด้วยข้าราชการระดับสูงปลัดกระทรวงกระทรวงพลังงานรัฐมนตรีต่างๆแอบทำไม่ได้เด็ดขาด 1,000,000% ต้องผ่านประตู5บานคือผ่านคณะทำงานผ่านคณะอนุ JTC ผ่านคณะกรรมการ JTC ผ่านครม.และผ่านสภาผู้แทนราษฎรให้รัฐสภาเห็นชอบโปร่งใสตรวจสอบได้ทุกขั้นตอนขอใช้คำพูดแกนนำกลุ่มที่คัดค้านว่าความจริงมีหนึ่งเดียวความจริงอยู่ที่นี่ที่สภาอยู่ที่กรมสนธิสัญญาและกฎหมายอยู่ที่พรรคเพื่อไทย